เรนูนคร ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง
คือเป็นความตั้งใจที่เขาอยากจะมาอยู่แล้ว แต่ว่าก็พอดีเขาก็ป่วยแล้วก็ เลย ไม่ได้มา ตามที่เขาหวังไว้พอ ตัดสินใจว่าจะลอยอังคารที่ไหนดี ก็คิดว่าคือเขาผูกพันกับอีสาน คือไปลอยทะเลเนี่ยเขาไม่ชอบแน่ๆคือคนส่วนใหญ่เขาอาจจะไปลอยกันที่ทะเลใช่ไหมคะแต่คุณพ่อเนี่ยต้องไม่ชอบแน่ๆ ก็คิดว่านครพนมเนี่ยคือเขาผูกพัน
แม้ทำใจกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่นาทีที่อัฐิของครูสุรินทร์ ภาคศิริลงสู่สายน้ำโขงในพิธีลอยอังคารหน้าเมืองนครพนม พร้อมกับเสียงเพลงหนาวลมที่เรนู ดังกึกก้องเรือลำใหญ่ที่พาสู่กลางลำน้ำ ก็สุดที่ครอบครัวจะกลั้นน้ำตาได้ เพราะใจหายว่านี่คือท้ายสุดของการจากลาในชีวิตพ่อลูก และคู่ชีวิตวัลภาภาคศิริ ชวนกันเดินทางไกลจากกรุงเทพตามคำครูที่เคยหวังอยากกลับมาเที่ยวเมืองนครพนมอีกครั้ง หากไม่ทันได้มาตามตั้งใจ เพราะครูป่วยหนักด้วยมะเร็งสมองอยู่เพียงหกเดือนก็เสียชีวิต โดยมีมิตรเพลงลูกทุ่งจากนครพนมร่วมส่งครูสุรินทร์ด้วยความระลึกว่าจังหวัดแดนไกลสุดขอบริมโขง เลื่องลือถึงหญิงงาม วัฒนธรรมและธรรมชาติน่าชมของนครพนม ถูกจารึกผ่านบทเพลงรักหนาวลมที่เรนู เสียงร้องของสอนคีรีศรีประจวบ นับเป็นที่สุดแห่งชีวิตนักแต่งเพลงของครูสุรินทร์ ภาคศิริ พระโด่งดังอย่างมาก และเป็นบทเพลงที่ชมรมอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทย ลงมติว่ามีดนตรีอินโทรไพเราะลึกซึ้ง รองจากเพลงโปรดเถิดดวงใจ
พอมีเพลงหนาวลมที่เรนูบ้างเบิ่งนครพนมบ้างหรือในช่วงนปขเข้ามาตั้งชุดปฏิบัติการที่นี่ ช่วงมีสงครามเวียดนามอะไรต่างๆเขาจะมาอยู่ที่นี่ ครูสุรินทร์ได้แต่งเพลงพวกนี้ขึ้นมาปุ๊บหลายคนต้องถามว่านครพนม ตามเนื้อเพลงอยู่ตรงไหนก็มาศึกษาแม้แต่ฝรั่งนะครับ
คิดถึงเสียดาย แต่ในเมื่อครูไปแล้วก็ขอให้ครูไปดีขึ้นสวรรค์ ชั้น ดาวดึงส์ไปเลยค่ะเพราะว่าครูทำดีมาตลอดช่วยเหลือวงการลูกทุ่งมาตลอด
เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจะคือลองเชื่อคำน้อง สาว
สายน้ำโขงดูฉ่ำเย็นที่นครพนมนี่แหละค่ะเป็นที่สุดท้ายนะคะที่โอบรับครูสุรินทร์ ภาคศิรินักแต่งเพลงผู้เรียงร้อยตัวอักษรเล่ามนต์เสน่ห์ของเมืองนครพนมนะคะออกมาเป็นมนต์เพลงที่พาเมืองนี้ไปแนบกับใจของผู้ฟังค่ะไม่ว่าเมืองนครพนมนะคะจะผ่านกาลเวลามาอย่างไรหรือแม้ว่าเพลงของครูสุรินทร์ ภาคศิริเองก็ผ่านกาลเวลามาเช่นกันแต่ว่าถ้อยความในเพลงค่ะไม่เคยคลายไปจากใจของคนฟังเพลงลูกทุ่งเลยนะคะเช่นเพลงเบิ่งนครพนมค่ะ
ริมฝั่งโขงย มแล
เบื้องหลังจากห้องบันทึกเสียงเพลงเบิ่งนครพนมเริ่มจากต้นฉบับฉวีวรรณดำเนินศิลปินแห่งชาติรู้จักกับครูสุรินทร์ ภาคศิริระหว่างไปบันทึกเพลงลำมโนราสร้างชื่ออย่างมากช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับการเริ่มต้นชีวิตนักแต่งเพลงของครูสุรินทร์ ภาคศิริผู้อาศัยความสงบยามเข้าเวรค่ำเฝ้าเรือนจำเขียนเพลงเช่นเพลงอสรอรักทหารเกณฑ์ผลัดสองวอนลมฝากรัก และมีเพลงไม่น้อยแต่งจากความหลงไหลเมืองนครพนมทั้งเพลงหนุ่มนปขนครพนมเมืองงามอาลัยดอนตาลมอเตอร์ไซค์พาเซิน หนาวลมที่เรนูและเบิ่งนครพนมรวมหกเพลงส่วนเพลงที่เจ็ดเสียชีวิตไปก่อนจะได้เผยแพร่ โดยเพลงเบิ่งนครพนมได้รับการบันทึกเสียงจากหมอลำและลูกทุ่งอีสานหลายคนแต่กระแสครั้งหลังสุดมาจากการขับร้องใหม่ของต่ายอรไทยเป็นงานเพลงที่โด่งดังไม่น้อยและต่างจากต้นฉบับที่นับเป็นเพลงลูกทุ่งอีสานเพลงแรกของราชินีหมอลำฉวีวรรณดำเนิน
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินภาคอีสานหรือภาคไหนก็ตามเขารู้จักชื่อครู ขอครูสุรินทร์จงไปสถิตในถิ่นถิ่นถิ่นวิมานเพราะครูสุรินทร์ท่าน ตั้งใจไว้ว่าท่านอยากได้เป็นศิลปินแห่งชาติครูจะถึงแล้วนะ ครูจะถึงแล้ว เพียงแต่วิ่งไปจับเชือกเท่านั้นแต่ครูมาเสียชีวิตก่อน
อาจารย์สุรินทร์ภาคศิริเป็นผู้สนับสนุนคืออัดแผ่นเสียงแล้วก็เพิ่นเป็น โฆษกสถานีวิทยุเปิดเสียงพอจนดังทั่วภาคอีสาน อาจารย์สุรินทร์เอ๋ยให้วิญญาณอาจารย์สุรินทร์อวยขึ้นเมื่อเมืองอวยสันฟาง สวรรค์พุ่น
เกียรติในชีวิตของครูสุรินทร์ ภาคศิริได้รับยกย่องเป็นครูของวงการเพลงเพราะประพันธ์เพลงดังไว้มากมายและอีกด้านคือการเป็นนักจัดรายการในนามทิดโสสุดสแนนคู่กับสาวอุบลคนโก้หรือภรรยาผู้ร่วมชีวิตกันมาเกินกว่าห้าสิบปี แม้บั้นปลายครูสุรินทร์ป่วยหนักจนไม่อาจแต่งเพลงทิ้งท้ายได้อีกแต่รวบรวมสมุดเพลงแผ่นเสียงและมรดกเพลงที่สะสมมาไว้อย่างเป็นระเบียบในห้องทำงานอยู่ระหว่างการคัดสรรอีกรอบจากทางครอบครัวเพราะห่วงเรื่องลิขสิทธิ์เพลงที่ต้องมีที่ปรึกษาด้านกฎหมายช่วยดูแลและอยากเก็บเป็นบันทึกความทรงจำที่มีค่ากับวงการเพลงลูกทุ่ง น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS
ภาค นำเพลงเพราะๆแนวเพลงลูกทุ่งอีสานแนวแนวเพลงลูกทุ่งมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน
รายงาน